มาแล้วใบเขียวนำโชคปังต่องวดนี้ 16 เมษายน 67
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะเข้าห้องเรียนกันต่อสมุดมาปากกาพร้อมนะคะมาก่อนนั่งหน้ามาทีหลังสามารถดูย้อนหลังได้เลยนะคะเหลือเพียง3วันเท่านั้นจะประกาศผลสอบแล้วว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินใครจะเฮงใครจะปังใครจะเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสินะอะโตนั่นก็มักโตนี่ก็มักมักเมื่อสโตเลยว่าซ่านนะคะขอให้ออกตัวที่เราการเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มดูชุดตัวเลขกันดีกว่านะคะมาเริ่มกันจากใบเขียวนำโชคใบเขียวพารวยนั่นเองเรียกได้ว่าเข้าบ่อยเดินดีติดกันแทบทุกงวดเข้ามาตั้งแต่ปี67ตั้งแต่ปี65 66 67คือเข้าบ่อยเดินดีจริงๆสำหรับใบเขียวนำโชคต้องแจ้งแบบนี้นะคะเวลาดูให้ดู2งวดดูเทียบกันไปนะอย่าง16มีนาคมก็ต้องดูของงวด1เมษายนคู่กับ16มีนาคมปรากฏว่าเข้าทั้ง78และ26นะคะต่อมาก็คืองวด1เมษายนก็คือต้องดู16เมษายนปรากฏว่าเข้า0990เต็มๆนะทุกคนเรียกได้ว่าเข้าทุกงวดดีกว่านะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดใหม่เวลาดูให้ดู16เมษายนคู่กับ2พฤษภาคมนะคะสำหรับ16เมษายนก็คือเป็นงวดตรงงวดนั่นเองนะคะทุกคน16เมษายนจะมีเลข309แล้วก็465ส่วนงวดใหม่2พฤษภาคมก็จะมีเลข253กับเลข817นะคะทุกคนขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะจับได้เลขอะไรนะทุกคนซึ่งสำหรับใบเขียวนำโชคนี้ก็เคยเข้า3ตัวมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะทุกคนบางคนก็บอกว่าจับหลัก5เป็นเลขหลัก10นั่นเองนะคะทุกคนหลัก10เป็นเลข5ไหมก็มาลุ้นกันมีบางคนให้309 903เช่นเดียวกันในคลิปนี้ก็มีคนให้903เช่นเดียวกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับใบเขียวนำโชคใบเขียวพารวยงวดนี้มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขของแอดรัชนุกมีโชคเป็นชุดสรุป2ตัวลงล่างของเขาก่อนหน้านี้เขาให้เลข8ตัวเดียวเลข8หลักหน่วย2ตัวลงล่างนะคะแล้วก็ใบนี้เป็นชุดสรุปของเขาให้เพียง2หางเท่านั้นนะคะหลัก8นะคะเลข8ก็คือหลักหน่วยนั่นเองจะมี68กับเลข58นะคะทุกคน68กับ58 2ตัวลงล่างเน้นๆของแอดรัชนุกมีโชคมาลุ้นกันว่าจะมาไหมเลข8จะมีไหมเนื่องจากว่างวดที่จะถึงนี้นะคะ16เมษายนเลขก็ออกตรงกันเลยกับวันพระนะคะมาลุ้นกันค่ะและจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะเป็นชุด2ตัวลงล่างของแอดวูดเด่นที่เลข6กับเลข1ชุดเต็มของเขาจะมี60 64 61 01ตัวกันจะมีเลข 65 กับเลข 67 นั่นเอง ส่วน 2 ตัวลงล่างเน้นๆของแอดวูดนั่นก็คือเลข 60 กับเลข 61 นั่นเองนะคะ ทุกคน 60 กับเลข 61 นั่นเองมาลุ้นกันจะมาไหมสำหรับ 2 ตัวลงล่างของแอดวูดเรียกได้ว่าหลายๆท่านก็ให้เด่น 2 ตัวลงล่างที่เลข 6 มาเช่นเดียวกันนะคะ และต่อมามาดูกันที่เลขของแอดแพนพารวยกันบ้างดีกว่าให้มาสำหรับงวดนี้นะคะ 16 เมษายนนะคะเป็นสูตรตารางค่ะทุกคน 2 ตัวจะมี 10 19 80 89 3 ตัวให้มา 2 หางจะมี 089 กับเลข 019 ในส่วนของ 3 ตัวนั้นแอดแพนพารวยให้เน้นที่เลข 019 ส่วน 2 ตัวให้เน้นๆที่เลข 19 นั่นเอง บางคนก็บอกว่าชอบ 19 งวดนี้เลขเด่นตรงกัน ก็จะมีเลข 19 แล้วก็มี 95 นะคะ ทุกคนมาลุ้นกัน แล้วก็ 2 ตัวลงล่างก็เด่นที่เลข 6 นั่นเอง มาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้ เลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวิน เราจะทราบผลไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อมามาดูกันที่ใบนี้นะแอดลือลั่นสนั่นเมือง 16 เมษายน 2 ตัวลงล่างตรงๆนะคะ จะมีเลข 64 34 และเลข 38 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 3 หางของแอดลือลั่นจะมี 64 34 และเลข 38 แน่นอนถือว่ามีเลข 64 นี้มาตรงกันเลยกับ 2 ตัวลงล่างของแอดวูดแอดวูดให้มา 2 ตัวลงล่างก็มีเลข 64 เช่นเดียวกันนะคะทุกคนระวังงวดนี้เลขอาจจะออกแปลกๆนะคะ ทุกคนเลขอาจจะมาม้ามืดก็เป็นไปได้นะสำหรับงวดนี้นะคะ ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆนะคะสำหรับงวดที่จะถึงนี้มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันที่เลขธูปของอาจารย์นอตตี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับเลขธูปของอาจารย์นอตตี้งวด 16 เมษายน เลขธูปก็คือ 058 นั่นเองนะคะทุกคน 058 ตัดเล่นก็จะมี 0550 0880 และ 5885 นั่นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันว่าเลขธูปของอาจารย์นอตตี้จะเข้าไหมสำหรับงวดนี้ 16 เมษายนเราจะทราบผลไปด้วยกันเลยนะคะ และในส่วนชุดสรุปของอาจารย์นอตตี้เด่นที่เลข 1 จะมี 12 26 14 เม็ดเดียวก็คือ 1661 นั่นเอง 3 ตัว 261 กับ 164 นั่นเองนะคะ ทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้เลขธูปของอาจารย์นอตตี้หรือว่าเลขที่อาจารย์นอตตี้สรุปเลขไหนจะมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะ บางคนบอกว่ายังไม่เห็นชุดตัวเลขของอาจารย์นอตตี้อ่ะแอดมินนำมาเน้นย้ำให้ในคลิปนี้เลยนะคะ ต่อมามาดูการที่ชุดตัวเลขใบนี้เป็นเลขจากแอดจรันนั่นเองไม่เห็นนานแล้วนะคะ ทุกคนแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เป็นข้อมูลใหม่ฝั่งซ้ายก่อนเลยนะคะ 16 เมษายนให้ 2 ตัวลงล่างตรงๆ เน้นๆหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลข 58 เขาให้ 58 ตัวเดียวเป็นตัวเน้นแน่นอน 58 นี้ ถือว่ามาตรงกันเลยกับ 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกมีโชค 2 ตัวลงล่างของแอดรัชนกก็ให้ 58 เช่นเดียวกัน เลข 8 อยู่หลักหน่วยแอดรัชนกให้มานะคะ 2 ตัวก็คือ 58 ซึ่งตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดจรันนั่นเอง ส่วนฝั่งขวาให้มา 3 ตัวจะมี 903 093 และ 593 แน่นอน 903 นี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับใบเขียวนำโชคนะคะทุกคนใบเขียวนำโชคก็มี 309 903 ตรงๆเลยนะคะแล้วก็เขาก็ให้ 593 มาด้วยส่วน 2 ตัวบนฟ้าแอดจรันให้ที่ 03 กับเลข 93 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดจรันจะเข้าไหมนะคะและทีนี้มาต่อกันด้วยกับเลขของแอดรวยนั่นเองงวดที่แล้วแอดมินไม่ได้นำมาฝากนะคะเลขของแอดรวยเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงอยู่งวดที่แล้วเขาบอกว่าชนกัน2สูตรได้418เลขออก481นะคะซึ่งสำหรับงวดใหม่นะคะ16 เมษายนให้มาแล้วแอดรวยให้มา3ตัวชน2สูตรจะมีเลข303กับเลข033นั่นเองอีกครั้งนะคะ303และ033แน่นอน03นี้ถือว่ามาตรงกันเลยกับใบเขียวนำโชคในสูตรตารางใบเขียวนำโชคก็มี30และ03เช่นเดียวกันนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้เลขของแอดรวยจะเข้า3ตัวไหมแอดมินเพิ่งจะนำมาฝากในงวดนี้เช่นเดียวกันนะคะและจากนั้นมาดูกันที่ชุดตัวเลขใบนี้นะคะทุกคนเป็นชุดโค้งสุดท้ายนั่นเอง16 เมษายนฝั่งซ้ายเลย3ตัวโค้งสุดท้ายหางเดียวนั่นก็คือเลข619 2ตัวตัดเล่นจะมี16 19และเลข69นั่นเองและสำหรับอีกใบซึ่งมาก่อนหน้านี้3ตัวหางเดียว295 2ตัวจะมี25 29และ95นะคะทุกคนมาลุ้นกัน29 25 95ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของฝันเป็นจริงเช่นเดียวกันแล้วก็ตรงกันเลยกับชุดตัวเลขของแอดวิษณุนะคะทุกคน2995นั่นเองส่วนฝั่งซ้าย619 916ก็สวยเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้16 เมษายนมาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้นะคะ2ตัวลงล่างอย่างเดียว16 เมษายนเด่นที่เลข6นะคะทุกคนวิ่ง6 2ตัวลงล่างจะเป็น6อะไรเราก็มาลุ้นไปด้วยกันเลยนะมีหลายๆท่านให้เด่น2ตัวลงล่างที่เลข6มาเช่นเดียวกันนะคะอ่ะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะแอดมินเป็นกำลังใจให้นะคะงวดนี้ขอให้สอบผ่านเฮงๆรวยๆไปด้วยกันเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้นะคะทุกคนหากว่ามีตัวเลขเราจะเจอกันอีกแน่นอนแอดมินมาลงคลิปให้ดูแน่นอนพรุ่งนี้ถ้ามีตัวเลขนะคะหลังจากนั้นเราจะเจอกันในเก็บตกโค้งสุดท้ายในวันที่ 14 เมษายนนะคะทุกคนอยู่ในช่วงเข้มข้นโค้งสุดท้ายแล้วมาเรียนมาติวเป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้นะคะผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขอนอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขอนเด้อค่ะเด้อ